อาจารย์เด่นเขาทอง
อาจารย์เด่น
เขาทอง
เขาทอง
เขาทองครับผม
โอ้อาจารย์เด่นเขาทองนะครับ
นี่ผมเป็นหมอผีหมอเอาหวยด้วยกันเป็นหมอเอาหวยด้วยกันเป็นหมอเอาหวยด้วยนี่
ฮะ
เป็นหมอเอาหวยเป็นหมอเอาหวยฮะ
บอกตัวไหน
35ล่าง
35ล่าง
97บน
97บน
97ล่าง
อ๋อ
แค่นั้นแหละมีแค่นั้นแหละนอนเลย35นอนเลย
อ๋อ
ร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุเปิดทางเด้อ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดครับ
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ หลักกิโลจอมปลวกนำโชคนะครับ สถานที่แห่งนี้เคย ให้ถูกนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเคยโด่งดังมากๆเลยนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาตามตัวเลขกันนะครับกับ ให้ FC ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
แม่จะต้องให้
มาขอโชคขอลาภที่นี่ เอาตรงๆเด้อเอาแม่นๆเด้อนางฟ้าเอ้ย
ตรงเด้อ
นางฟ้าพรสวรรค์แล้วก็นางฟ้า รัฐาชิพ นางฟ้าแสงมณี ขอให้แม่นๆเด้อ งวดนี้ให้ FC ถูกทุกๆคน จุดแล้วนะครับ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณที่นี้ วันนี้ผม ได้มาเดินทางผ่านก็มาแวะขอโชคขอลาภ ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุเปิดทางเด้อ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเด้อสาธุ
สาธุสาธุ โอ้สวัสดีครับไปทางไหนนี่
เออนี่เนี่ยกินอันเนี้ย กินอันเนี้ย
นายว่าตึมเขาผี
ใครตาย
มันตึมยายมาตึมตาย
อ๋อ
ครับนี่ตายแล้ว
ได้เลขตัวไหนบ้างนี่
93 35ล่างกับ97
ฮะ
ล่างไปครับ
สวัสดีครับไปขอนางฟ้าให้หน่อย
ขอ
ขอเรียกกับนางฟ้าให้หน่อย
เดี๋ยวได้ให้มาบอก
อ่ะได้ตัวไหนตัวไหน
35ล่างกับ97
35ล่าง
97
กับ97ได้จากไหนครับ
ฝันเห็น
ฝันเห็น อ๋อ ฝันอยู่ไหน
ฝันอยู่บ้าน
ฝันอยู่บ้าน แล้วฝันเห็นนางฟ้าไหมนางฟ้านี่
ไม่
ฝันเห็นอะไรครับ
ยังไม่เห็น ฝันเห็นผี
ฝันเห็นผี
ผีอะไร
ผีป่าช้า
ผีป่าช้า
บ้านตึม
บอกตัวไหน
ครับ ครับฮะ
บอกตัวไหน
35ล่าง
35ล่าง
97บน
97 บน
97 บน
97ล่าง
อ๋อมีแค่นี้เองนี่
แค่นั้นแหละ
ตกลงก็35กับ97เนาะ
เลขนางฟ้านี่
97
ขอให้หน่อยว่ะไปขอเลขนางฟ้าให้หน่อย
เดี๋ยวขอให้ได้
ไหนนะ
35ฮะ
ขอแล้วได้35อ๋อเดี๋ยวแอบรถมานี่หน่อยแอบรถมาแอบ อ๋อ ขอ นางฟ้าบอกเคยมาขอกี่ครั้งแล้ว
ขอครั้งเดียว
เคยขอครั้งเดียว
บอก95ล่างบอกถูกไปแล้วให้ผม1,100แล้ว
ฮะ
แม่ถูก10 บาท
แม่ถูกเท่าไหร่นะ
10 บาท
แม่ถูก10 บาท
แต่ 500ตรงนี้แหละบอกตรงนี้แหละแม่บอกตรง
อ๋อ บอกอยู่ตรงนี้เลย อ๋อ แต่
บอกเก้า
ฮะ
บอกอยู่ตรงนี้เลย
บอกแต่งวดนี้ได้อะไรนะ
35ล่าง
35ล่าง97บน
ก็เห็นบน
อ๋อ ขอบคุณหลายๆ
ครับครับ
เอาละ
อยู่บ้านไหนนี่
บ้านน้องหินครับพี่น้าน้องหินครับ
เออ เออเออ
ถ้าถูกอย่าเอาเงินให้ผมเลยเด้อ
ฮะ ครับถ้าถูกเด้อจัดการให้เอาว่าลาเพิ่นก่อนลาเพิ่นก่อน
นะครับ
สาธุสาธุ เออ อืม
นี่ผมเป็นหมอผีหมอเอาหวยด้วยกันเป็นหมอเอาหวยด้วยนี่
ฮะเป็นหมอเอาหวยด้วย
เป็นหมอ
เป็นหมอเอาหวยด้วย
เป็นหมอชุดสีขาวยังไม่เรียนหนังสือได้ถึงเลยยังไม่ถึงชุดซื้อสีขาวให้ครูไปซื้อให้
อ๋อ
อืมอืมอืม
อืม
เป็นหมอเอาหวย
อืม
เป็นหมอเอาหวย อืม
ก็เป็นพระบ้านกระเจาะเป็นพระเนน
เคยบวชแล้ว
เคยบวช
อ๋อ
ศึกแล้ว
ตอนนี้สึกแล้ว
ศึกแล้วครับผม
โอ้ครับ
ครับ
ขอให้ออกเด้อตรงๆเด้อ
ครับพระอาจารย์ด้วยให้ดีด้วย
นะ โอ้เป็นพระอาจารย์ด้วยบ่เนี่ย
ครับพระอาจารย์
บวชอยู่บ้าน
กระเจาะ
กระเจาะบวชกี่พรรษาแล้ว
บวชพรรษาเดียว
บวชพรรษาเดียวเอง อืมคือบวชหน่อยแท้
บวชอายุ18 19 20ไม่ได้บวชบวช18ก็ศึกมาแล้ว
บวชตั้งแต่อายุ18ปีอ๋อ
อะไร
นั่งข้างในได้แล้วใช่ไหมนี่
ครับได้นี่ถ้าถูกหวยผมไม่ให้รถยนต์คันนึงว่าเครื่องมันสองพาไปเอาเครื่องคันนึงเลยกี่เด้อ
ฮะ
เครื่องขายเครื่อง25 คันเลย
อ๋อ
ถึงเครื่องสงสารคันละหมื่นเฮ้ย
อืมอืม
ครับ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 ผมถูกหวยไปเอาเลย
ถ้าถูกหวยไปเอาเลย ไปเอาเลยไปเอาเลย
งวดนี้จะให้เขาถูกตัวไหนล่ะถึงจะ
35 35เลย
35ตัวเดียวเลย ครับผมครับครับขอบคุณครับ
ครับ ครับโอเคนะ
ขอบ
โอเคครับ
โอ้ครับ
ครับ
โอ้
ครับครับ ครับ
จักรยานสวยเนาะ
ครับครับครับ
โอ้จะปั่นจักรยานไปต่อบ่เนี่ย
ไปต่อครับต่อครับ
จะปั่นไป
ครับไปครับ
หนุ่ม โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์อะไรนะ
ชื่ออาจารย์อะไร
อาจารย์เด่นเขาทอง
อาจารย์เด่น
เขาทอง
เขาทอง
เขาทองครับผม
โอ้อาจารย์เด่นเขาทองนะครับงวดนี้ให้ 35
ครับลูกสาวผีมันคนลูกสาวเขาลูกสมรีจะมามันหินเล่นรถไมโครขุดดินเนี่ย
เออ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 
อ๋อครับ
ลูกสาวหญิงสวัสดิ์ตอนไปก็หญิงไม่หญิงไม่หญิง
อ๋อครับครับ
ครับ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 โอเคโอเคเดินทาง
ให้ลม
ครับ
ปลอดภัยครับ
ครับครับผม
ครับผมครับครับครับ
ครับ
ก็ทางไหนครับพี่ขับรถให้ผมส่งบ้านหน่อยเด้อ
ครับผม
เออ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 
ทางทำไงตกให้ขับเองไม่ได้หรอกรถมีผมมีรถขับงานไหน
มีรถขับเหมือนกันแต่ขับเองไม่ได้แต่ปั่นจักรยานดีกว่า
แต่ไปซื้อเอาได้มีเงินซื้อเป็นแสนแหละ
โอ้มีเงินเป็นแสนเลย
แต่ไปซื้อเอาได้มีเงินซื้อเป็นแสนแหละ
โอ้มีเงินเป็นแสนเลย
ฝากธนาคารไปธนาคารมีธนาคาร
ว่า
มาชนที่ดินด้วย
โอ้มีโฉนดที่ดินอีก
แต่เด็กเล่นมาจากระยองแต่เด็กขุดดินทำบัวโปะแต่งทางแต่งอะไร ลาดยางแบบไปชั้นหน้าไง
ครับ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 
เขามีทำทางให้ขุดดินให้
ครับครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวศพเขาจะออกเขาจะรอแล้วนี่
ครับ
เขาจะเอาแล้ว
05แล้วนี่เห็น 05แล้วนี่
05 05 05
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
05 05
สาธุ
แน่นะพี่นะแน่เลยนะ
ครับแน่นอนเลย
แน่นอนเลย
เลข35แน่นอนเลย
35แน่นอนเลย
อ๋อครับขอให้โชคดีเด้อ
ครับความดีครับ
ครับสาธุสาธุสาธุ
ครับ
ค่อยๆออกนะ
สุดยอดเลย สุดยอดเลยสาธุอ่ะไปเราสาธุ
05แล้ว
ปลอดภัยนะเด้อ
ครับผมครับ
ครับ
ปลอดภัยนะ
ไปปลอดภัย ไปเลย ครับผมโอเค
ดวงเจ้า ดวงเจ้าซีดีเด้อ
ไป โอ้ปั่นจักรยานไปแล้วครับ สิไปบันตรึมต่อเนาะ
เออ
โอ้สุดยอด
อาจารย์ยัง
<laughs> ไปแล้วไปแล้วอาจารย์เด่น
อาจารย์ เด่น
<laughs> ไปอาลาเลยคุณเดี๋ยวสู้มือก่อนสู้มือก่อนสู้มือก่อน โอ้โหอาจารย์เด่น
ไกลเติบนะนี่
ใกล้เติบใกล้เติบ อ๋อ นี่นะครับ เลข ธูป ของ นางฟ้า แสงมณีนางฟ้าพรสวรรค์นางฟ้ารัฐาทิพย์นะครับ ที่ เคยโด่งดังนะครับ งวดนี้ผมก็ได้มาจุดกับ อาจารย์อุ คนมีเซนส์ ตอนนี้ก็คือเลข0เหรอเนี่ย0 0หาออกมาแล้วเนี่ย เลขตัวหนึ่ง05แล้วนะครับ โอ้เหมือนเลข8ครึ่งหนึ่งเป็นเลข0นะเนี่ย เนาะ
อืม
นู่นฝั่งนู่นน่ะ
ให้เลขสี่ตัวเลย
อ๋อ0 0 5นี่ รอลุ้นรอลุ้น รอลุ้นอีกตัวหนึ่งอ่ะ
79กับ35
รอลุ้นรอลุ้นอีกตัวหนึ่ง โอ้ควันแรงเนาะ
ควันแรงควันแรงควันแรงครับ
ควันแรงมากเลย สงสัยแม่ ให้ละแม่ให้ละ
ไม่ให้แล้วอั้นมานานแล้วครับ
อันมานานแล้ว
051ครับ051ครับ
051เนาะ
ครับดูครับ
ดูแล้ว
ชัดเจน
แม่อยากบอกแล้วแม่อยากบอกแล้วควันแบบควันขึ้นห
เลขัทูป
วโมงเลย051 105ก็ได้เลยเนาะ
อืม
105 051เนี่ย เลขนี้ มันแม่นเลยแหละ051 105นี่ เลขอาจารย์เด่น
ครับ
7 9แล้วก็35แล้วก็เลขธูปของแม่ นางฟ้าพรสวรรค์นะครับเลข051ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมได้เดินทางมาที่ หลักกิโลจอมปลวกนำโชคนะครับสถานที่แห่งนี้คือระหว่างบ้านตรึมกับบ้านหนองหิน นะครับก็ได้มาเจอเนาะเมื่อสักครู่นี้เจออาจารย์เด่นนะครับให้เลข 79 แล้วก็ 35 นะครับ 79 แล้วก็ 35 นะครับสำหรับธูปเสี่ยงทายของ แม่นางฟ้าพรสวรรค์ แล้วก็นางฟ้ารัฐาทิพย์แล้วก็นางฟ้าแสงมณีนะครับ ที่ให้ก็คือ 051 051 นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบยังไงก็เอาไป ลองเอาไปเสี่ยงดูกันแล้วกันนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับผม อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ให้คุณผู้ชมหรือให้ FC ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนกันแล้วกันครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ